มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ฉันน่าจะรู้ให้ดีกว่านี้ เป้าหมายของหลู่เฟิงไม่ได้อยู่ที่การประหยัดทรัพยากรสำหรับฐานทัพ ความสุขของเขาอยู่ที่การกลั่นแกล้งฉันต่างหากล่ะ ผมจะไม่กินแล้วล่ะครับ กินอาหารทิ้งขว้างที่ฐานมีความผิดนะ คุณเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะครับ ฉลาดดีนี่ ฉันเข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร สัญญาเลยว่าถ้ามีครั้งหน้าที่ฉันมาทานข้าวกับเขาอีกรอบ ฉันจะตัดไมซีเลียมของตัวเองเป็นชิ้นๆ แล้วใส่ลงไปเพื่อวางยาพิษเขา โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะกินส่วนที่เหลือให้นะ ตอนนี้หลู่เฟิงกำลังพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง โอเค คิดถูกแล้วที่ฉันตัดสินใจลดจากเต็มหม้อจนเหลือครึ่งหม้อ ฉันจะมีการประชุมทางวิทยุนะ เดี๋ยวฉันขอกลับก่อนนะ โอเคครับ ขอบคุณที่คุณช่วยล้างจานวันนี้นะครับ ไม่ต้องขอบคุณหรอก กล่องเล็กอะไร ถ้านายนอนไม่หลับขึ้นมา ก็สามารถใช้เจ้านั่นได้นะ มันคือที่อุดหูเหรอ จริงๆแล้วหลู่เฟิงเขาเป็นคนดีหรือว่าคนเลวกันแน่นะ มันรู้สึกซับซ้อนมากเลย เขาเหมือนกับคนที่เปลี่ยนแปลงไปได้หลายแบบ แต่ฉันก็ไม่ได้วางแผนที่จะเอามันไปด้วย อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่า ฉันได้คิดถึงเรื่องหนึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้ ถ้าหากว่าฉันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระภายในประภาคาร แล้วฉันจะตามหาสปอร์เจอได้ตอนไหนล่ะ ฉันเคยคิดว่านี่เป็นปัญหาที่ไม่อาจแก้ไขได้ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าอาคารทุกหลังในเมืองนี้ เชื่อมต่อกันด้วยท่อระบายอากาศ ถ้างั้นก็ ปิดหน้าต่างไม่ให้ใครเห็น ในตอนที่ฉันกลายเป็นเห็ด ฉันมีความรู้สึกคลุมเครือเกี่ยวกับโลกภายนอก บูรณาการภาพสิ่งของและเสียง ไม่สามารถแยกแยะระหว่างคลื่นเสียง และการสัมผัสได้ มันไม่ใช่แค่ภาพหรือเสียงอีกต่อไป แต่เป็นความรู้สึกพิเศษ ไม่สามารถบรรยายเป็นภาษาของมนุษย์ในการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ ลวดป้องกัน การออกแบบภายในท่อ สามารถป้องกันแมลงได้ทุกชนิด ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ แต่ไม่สามารถหยุดเห็ดอ่อนแบบฉันได้ ไม่มีอาวุธใดที่สามารถฆ่าได้ มันปลอดภัยอยู่ เนื่องจากมีเพียงแค่กริดกั้นอยู่ ผนังท่อโดยรวมก็ดูเรียบเนียนมาก แต่ก็มีจุดที่เป็นสนิมเยอะ และมีกลิ่นเหมือนกับเลือดอยู่ด้วย ลมแรงขึ้นเรื่อยๆ และกิ่งก้านก็เพิ่มมากขึ้น ระบบท่อนี้ดูเหมือนจะเป็นเขาวงกตเลย มันเป็นทางแยกเหรอ ฉันต้องตัดสินใจทิ้งเส้นใยไมซีเลียมเอาไว้ที่นี่ ด้วยวิธีนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถกลับมาตามเส้นทางเดียวกันกับไมซีเลียมได้ ปลายโค้งนี้เหมือนจะมีแสงและก็เสียงอยู่ ทางเมืองหลักต้องใช้เวลา1 เดือนในการเรียกทหารรับจ้าง 12,000 นายกลับมาจากภายนอกครับ จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงฟื้นฟูอย่างเป็นทางการ ช่วงระยะเวลาในการฟื้นฟูที่คาดการเอาไว้ก็คือ 10 ปี ทรัพยากรการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดของเมืองจะถูกนำไปใช้ในการสืบหาแหล่งที่มาของ นี่คงจะเป็นช่องระบายอากาศของบ้านคนอื่นสินะ แต่ฉันไม่สนใจความเป็นส่วนตัวของคนอื่น เพราะงั้นก็ไปกันต่อเถอะ พันเอกลู พันเอกลูเหรอ นี่คือห้องของหลู่เฟิงใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีพันเอกลู ฉันพนักงานประจำชั้น 21 ค่ะ มีเรื่องอะไรเหรอครับ ที่สวนอีเดนเหรอ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านพันเอกที่เดินทางกลับมาจากเมืองนอกนะคะ อย่างที่สอง ฉันเป็นตัวแทนของ NG ของฉัน ผู้บังคับบัญชาถามพันเอกว่า คุณเต็มใจที่จะบริจาคสเปิร์มให้กับเอเดนไหม ไม่สนใจครับ น่าเสียดายจังเลยนะคะ หากคุณสนใจในอนาคตกรุณาติดต่อพวกเรามาเลยค่ะ ยีนของคุณน่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ หากไม่สามารถใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ก็จะเป็นการสูญเสียแก่ฐานทัพทั้งหมดเลยล่ะค่ะ ขอบใจ มีอะไรอีกไหม ดอกไม้ที่คุณนายลู่ปลูกกำลังบานเลยล่ะค่ะ ระหว่างฉันจะเดินทางมาที่นี่ เธอขอให้ฉันมอบดอกไม้นี้ให้คุณค่ะ เพราะว่างานในตัวเมืองดูยุ่งยากมาก เจ้านายเลยขอให้คุณพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เธอสบายดีไหม ก็ทำงานทุกอย่างได้ดีอยู่ค่ะ ขอบใจนะ ฝากทักทายเธอแทนผมด้วยแล้วกัน ได้ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ลมก็คงพัดแรงอย่างต่อเนื่องครับ อุณหภูมิจะลดลง หลู่เฟิงเดินกลับมาที่ห้องของเขา เสียงพลิกหนังสือเหรอ เขาคงกำลังอ่านหนังสืออยู่ใช่หรือเปล่านะ ไม่มีเสียงพลิกหน้าหนังสืออีกแล้ว มีเพียงแค่เสียงหายใจของเขา อยากจะเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่จัง แต่ฉันไม่กล้าหรอก เราลองกลับไปทางเดียวกันอีกรอบดู อีกด้านหนึ่งของทางแยกมีลมแรงมาก จะลองเข้าไปดูตรงนั้นสิ ท่อแต่ละท่อจะเชื่อมต่อกับท่ออื่นๆ ทางแยกมีอยู่มากมาย มันซับซ้อนมาก ฉันไม่มีแผนที่ ฉันรู้เพียงแค่ทิศทางโดยประมาณของประภาคาร ฉันสามารถจินตนาการได้แล้วว่า การเข้าไปในประภาคารนั้น ผ่านท่อมันยากมากขนาดไหน แต่ฉันยังสามารถมองต่อไปได้ ฉันเป็นเห็ดที่อดทน แต่ว่าดูเหมือนฉันจะหายไป ฉันไม่สามารถบอกทิศทางได้ และฉันก็ไม่รู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว แต่ลมก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ และท่อก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉันเจอท่อระบายอากาศที่ใหญ่แล้วใช่ไหม แต่ฉันก็กลัวว่าไมซีเลียมของฉันจะแตกออกไปมากกว่านี้ และฉันจะไม่สามารถทิ้งไมซีเลียมเอาไว้ให้เป็นรอยได้อีก เส้นใยของเห็ดมีลักษณะคล้ายกับเลือดของมนุษย์ ถ้าเสียเลือดมากเกินไป คุณก็จะตาย ฉันใช้ไมซีเลียมไม่หมด ความรู้สึกนี่มันเหมือนกับตอนที่ฉันเพิ่งสูญเสียสปอร์และเดินเตร่แบบไร้จุดหมาย อ๋อ มีไฟสีแดงอยู่ข้างหน้า และมีกังหันลมขนาดใหญ่ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป ใครที่ชอบเรื่องนี้อยากให้ทางเราสานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้คนละ1ไลค์เท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย